สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ มาวันนี้มีอะไรมาชม มาตื่นเช้ามา เดี๋ยวเตรียมจะไปนั่งไลฟ์สด แต่ก็มาหาถ่ายอะไรแวบๆๆๆแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูสิคะ อุ้ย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 อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ เอาทำกับข้าว อุ้ยวันนี้ลูกสาวน่ารักอ่ะ อุ้ยวันนี้ลูกสาวน่ารักจังเลย ทำกับข้าวให้แม่กิน แม่ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน เดี๋ยวจะเตรียมทอผ้าก่อนไหมครับ ชงชา นี่ดูลูกจะทำอะไรกินคะ เอา เมนูง่ายๆ บ้านๆค่ะ มีแตงกวา ผักกาดขาว มีหอมจีน โอ้ยมีเห็ดหูหนูด้วย อันนี้จะผัดอะไรคะ
ไข่ค่ะ
ผัดใส่ไข่นะคะ
ใช่
อ่ะกำลังทำแล้วนะคะอ่ะเมนู ห้องครัวสาวดอยติดดินนะคะ ห้องครัวไม่มีห้องครัวค่ะ เราทำกับข้าวกันเป็นที่โล่งๆ อ่ะทำไปค่ะคุณลูกค้าอุ้ยลูกแม่ นี่ไงโชคดีมากเลย สบายสบาย <laughs> แม่หาทำงานทอผ้าหาเงินทำ YouTube หน้าที่ของแม่นะคะ ซักผ้า ส่วนกับข้าวนี่นานๆ ลูกสาวจะได้กินฝีมือลูกสาวทีนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าปกติเราจะอยู่กันแบบกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ ต่างคนต่างหากิน บางทีอะไปซื้อกับข้าวที่ร้านค้าเอาถุงละ20ก็จะประมาณแบบนั้น ก็เนี่ยก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนอกเราเนาะ อยู่กินง่ายอยู่ง่าย เราไม่อะไรเยอะ
คุณถือ
ฮะ
ต้องเอาสุดท้ายในเย่เหรอ
สุดท้ายเนี่ยแย่จะไปเรียกแม่นี่จี้ดำหมดจะจี้โหลนี่จอนหน้าไปยี่เลย
อันนี้ช่วยเยอะอยู่
อ่ะ แม่ อ่ะแม่กำลังจะควักเงิน <laughs> ตัง เดี๋ยวจะไปอันนี้ พอดีเดี๋ยวเขาจะมีพิธีกรรมอะไรไหว้ศาลไหว้เจ้าที่ที่บ้าน
นี่นะ
เดี๋ยวต้องไป
สุดท้ายในเย่เหรออยู่
เขาเก็บ ตังกันหลังคาละ40 บาทนะพอดีแม่แกเพิ่งไปกลับมา นู่น บ้านพ่อแก่อยู่นู่นน่ะ ก็บ้านพ่อแก่เจ้าเดิมนั่นแหละ ดูแม่
แพร่งกล้าเลย
70 กว่า ดูไปละ ไม้เท้าของแม่ ไม้เท้านั่นน่ะ เป็นไม้ไผ่ไม่ใช่ไม้ไผ่ธรรมดาทั่วไปนะ เป็นไผ่ตันนะ ไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่ไผ่ตัน พอดีเมื่อก่อนน้องชายไปบวชอยู่ที่วัดพระพุทธบาทผาหนาม ไม่มีคนอื่นไปบวชเนาะคนอื่นไม่มีใครกล้าตัดเอา เพราะว่าตรงนั้นเหมือนเขาว่าจะเป็นอะไรสักอย่างมันเป็นไผ่ตันมันจะมีอยู่ที่เดียวอะเนาะ ก็เลยถุงรีคุไรเนาะ
เดี๋ยวจะในเพลง
อ๋อลิจาเนี่ยเพเอง อ่ะ นั่นแหละเป็นไผ่ตันไผ่ที่ไม่มีรูอ่ะมันเป็นตันๆข้างใน ก็บอกว่ามันก็จะเป็นไม้ไผ่ที่หายากอยู่แล้วก็ไม่มีใครกล้าตัดด้วยตรงนั้นแต่เจ้าน้องชายมันพี่เลน มันชอบทำอะไรเวของสาวดอยก็ได้มาอันหนึ่งนะแต่เป็นอันเล็กก็เอาไว้บนบ้านนี่ เห็นไหมลักษณะ ไผ่ตัน อ่ะแต่นี่มาดูน้องทำอะไรคะคุณน้องฮะ มัดหมี่อีกแล้วกะ
มีจ้า
มัดหมี่ นั่นลูกละเอแบบบอก
ทำเพื่อให้หมดเขาบอกงี้เอาให้หมดหลอดเลย
อ๋อทำเพื่ออ๋อโอเคโอเค ทำไปทำไปนี่ใช้ฟาง โอ้
对，
เอาละค่ะ
mana isa yo pina fu yo.
หอมปากหอมคอสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็กลับไปทอผ้าต่อ ถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้าน นี่ โอเค ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ มาจบคลิปด้วยนี่ ดอกของว่านชักมดลูกค่ะ อันนั้นก็เป็นดอกขมิ้น ใบโกศลกินกับลาบ ขอบคุณค่ะ